ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปขบวนคาราวานท่องเที่ยว
ที่เห็นอยู่นี้คือบรรยากาศการปล่อยขบวนคาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวตามโครงการ Road Trip Season of North เส้นทางชมธรรมชาติ สายหมอก ดอกไม้ อุทัยธานี กำแพงเพชร สุโขทัย ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 พฤศจิกายน 2563 โดยมีนางสาวสุชารัตน์ แสงอรุณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุทัยธานี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายพูนผล แพทอง CEO เที่ยวไทย และตัวแทนผู้สนับสนุนกิจกรรม อาทิ บริษัทวิริยะประกันภัย ชมรมสื่อสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวต้นแบบ ร่วมกิจกรรมขับรถท่องเที่ยว 30 คัน กว่า 80 คน ทำให้บรรยากาศบริเวณหน้าสำนักงานททท.อุทัยธานี เต็มไปด้วยความคึกคักและสนุกสนาน
เรารับผิดชอบในเส้นทางของอุทัยธานี กำแพงเพชร และก็สุโขทัยนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้ระยะใกล้ๆ และที่สำคัญคืออะไรไหมคะ ไม่ทราบว่าทุกท่านเคยไปเส้นทางเส้นนี้กับเราหรือเปล่า หรือไม่เคยไปกับเราแล้วเคยไปเที่ยวเองหรือไม่นะคะ เป็นเส้นทางที่ผ่านจากจังหวัดอุทัยธานี และวิ่งเข้าอำเภอลานสัก แล้วก็ไปที่อำเภอปางศิลาทอง ผ่านไปยังน้ำตกคลองลานนะคะ เส้นทางนี้นะคะจะเป็นเส้นทางที่เราขับรถเลียบผืนป่าตะวันตกนะคะ ที่เราเรียกว่าผืนป่าห้วยขาแข้งนั่นเองนะคะ ระหว่างทางอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสนะคะ ว่าความเป็นธรรมชาติของอุทัยธานีที่ได้รับเป็นมรดกโลกห้วยขาแข้งเป็นอย่างไรนะคะ อย่าคุยกันเพลินนะคะ ให้ดูข้างทางด้วยนะคะ เส้นทางนี้นะคะ เราจะไปถึงที่น้ำตกคลองลานประมาณเที่ยง แต่ก่อนที่จะถึงน้ำตกคลองลานเราจะไปที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะ ทุกท่านเคยไปไหมคะโครงการนี้ เคยได้ยินชื่อไหมคะ เคยได้ยินชื่อนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการ ของ พระพันปีหลวงนะคะที่ท่านเสด็จมาทรงงานที่นั่น และอยากให้คนที่อยู่ชนเผ่าที่บริเวณที่น้ำตกคลองลานเนี่ยค่ะมีอาชีพทำมาหากินนะคะ ก็เลยมีโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ คือสามารถอยู่ได้กับในป่าผืนป่าของผืนป่าตะวันตกนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะไปที่น้ำตกคลองลานนะคะ น้ำตกคลองลานตอนนี้นะคะ สวยมาก แล้วทุกท่านไปเห็นแล้วจะรู้สึกว่าประทับใจนะคะสำหรับปลายทางคงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เราจะไปที่สุโขทัยกันค่ะนะคะ สุโขทัยเป็นหนึ่งในเมืองมรดกโลกเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเส้นทางนี้เราจะได้ทั้งมรดกโลกทางธรรมชาติ แล้วก็มรดกโลกทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
สำหรับจุดเช็คอินท่องเที่ยวตามเส้นทาง Road Trip Season of North มีทั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระพันปีหลวง ณ บ้านอุดมทรัพย์ ตำบลหินดาด กิ่งอำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร อุทยานแห่งชาติคลองลาน อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งนักท่องเที่ยวได้สัมผัสน้ำตกคลองลานอย่างใกล้ชิด ก่อนจะไปนั่งรถรางที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งเปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ ส่วนพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมีกิจกรรมไฮไลท์สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องห้ามพลาด คือการเวียนเทียนที่วัดช้างล้อม ตามศรัทธาวิถีพุทธแบบ New Normal การนั่งรถคอกหมูไปใส่บาตรรับอรุณตอนเช้าที่วัดระพังทอง และนั่งรถรางชมโบราณสถานที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เข้าสักการะพระอัจนะ พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยขนาดใหญ่ภายในวัดศรีชุม เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะออกเดินทางต่อไปที่ร้านสุนทรีไหมไทย ชมวิถีชาวบ้านไทยพวน และการทอผ้าซิ่นตีนจกไทยพวนที่มีเอกลักษณ์สวยงาม ทั้งนี้จังหวัดสุโขทัยยังมีโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับรางวัลจากภาครัฐ ทั้งททท.และกรมการท่องเที่ยว
ค่ะวันนี้พวกเรากลุ่มพวกเรานะคะจากจังหวัดสระบุรีก็ได้มาท่องเที่ยวกับทางทททนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นทริปของอุทัยธานีกำแพงเพชรสุโขทัยซึ่งพวกเราประทับใจมากๆนะคะเป็นทริปที่ดีมากๆประทับใจมากทริปหนึ่งนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางทททแล้วก็ทีมงานผู้จัดรวมทั้งผู้สนับสนุนทุกคนนะคะไม่งั้นเราไม่ได้มากิจกรรมดีๆอย่างนี้แน่นอนนะคะเรามาในฐานะนักท่องเที่ยวต้นแบบนะคะเพื่อว่าจะมาบอกต่อเล่าสู่กันฟังถึงความสวยงามความงดงามของเมืองไทยของเรานะคะเพราะอย่างวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราก็ได้ไปท่องเที่ยวดูศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ได้ดูชีวิต ชุมชนพื้นถิ่นเลยอย่างแบบเข้าถึงอย่างแท้จริงนะคะ ก็ต้องเชิญชวนทุกคนนะคะ ได้เวลาแล้วเราต้องออกมาเที่ยวเมืองไทยมาช่วยเมืองไทยกันนะคะ แล้วเราก็จะเที่ยวอย่างสร้างสรรค์มีคุณภาพนะคะ ท่องเที่ยวสุขใจ อย่าลืมใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมสำคัญของบ้านนาต้นจันทร์นอกจากจะมีการบายศรีสู่ขวัญต้อนรับผู้มาเยือนแล้ว นักท่องเที่ยวยังจะได้นั่งรถเกษตรอีแต๊กไปสัมผัสสายหมอกท่ามกลางอากาศหนาว บนจุดชมวิวห้วยต้นไฮเพื่อชมแสงแรกของดวงอาทิตย์อย่างน่าประทับใจ